องนางยายจ๋าสนับสนุนผลไม้ให้ทำยังไงโอ้ นางโอ้ยยายจ๋ายายจ๋าออนยายจ๋าสุดพลัง หน้าตรงนิ่งแล้วรู้เลยว่ายายจ๋ามานะคะ ไม่ได้เลยเออโอ้ยาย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 จ๋ายายจ๋าโอ้นั่งลงโอ้ย แล้วใครจะไม่รักจำชื่อ FC ได้ทุกท่านนะคะท่านี้คุณยายจ๋าของหนูค่ะ ก็คือ เออโอ้ดูขาหลังโอ้ดูขาหลังโอ้ดูขาหลังโอ้ดูหมุนหมุนหมุน <laughs> เอามาพ่อจ๋ามา อ่ะขอเสียงขอบคุณค่ายายจ๋าด้วยลูก โอ้ยสามรอบแล้ว โอ้ยเนาะ ใครจะไม่รัก โอ้โห นะคะ ขอบพระคุณค่ะคุณยายจ๋าขอบคุณค่ะสวยๆค่ะ เอ้ยเนาะกินผลไม้จากคุณยายจ๋าสนับสนุนให้น้องมินนี่ พ่อแสนสุขน้าโม2,000คะแนนนะคะ แม่โดสีอีก1,000คะแนนเดี๋ยวแม่โดสีตรงนี้เข้าไปในเมืองเดี๋ยวจะเอาไปให้คุณนายเขานะคะ แล้วก็คุณยายให้น้องพราวอีก1,000คะแนนขอบพระคุณค่ะ นี่พ่อแสนสุขกินอยู่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปให้น้าโมอีกเนาะ <laughs> ลูกสาวมัวแต่ทำการแสดง นะคะ ก็ขอบพระคุณคุณยายมากๆเลยนะคะ ที่สนับสนุนผลไม้ให้ลูกๆ จริง ๆ ว่าจะเอาแต่เป็นกล้วย แต่ว่าช่วงนี้หน้าหนาวนะคะ มันไม่เหมือนหน้าร้อนกล้วยจะสุกช้ากว่าปกตินะคะ หนูก็เลยว่าโอเคงั้นเอาเป็นผลไม้รวมในวันนี้ก็มีมันแก้ว มีแตงกวา มีแตงโม แล้วก็มีข้าวโพดนะคะ ผักผลไม้ให้ลูกสาวนะคะ ขอบพระคุณคุณยายมากๆเลยนะคะ ที่คุณยายสนับสนุนให้หลานสาวนะคะ ก็คือทั้งครอบครัวเลยนะคะแม่ๆไม่ว่าจะเป็นน้องมินนี่พ่อแสนสุขแม่โดสีแล้วก็น้าโมนะคะ ทั้งสี่เชือกก็ได้กินเหมือนกันแล้วก็ได้กินเท่ากันนะคะ แต่ในส่วนของแม่โดสีเนี่ยเดี๋ยวเราจะเอาไปให้แม่โดตอนที่เราเข้าไปในเมืองนะคะ แม่ๆก็น่าจะอาทิตย์หน้าถ้าไม่วันจันทร์ก็วันอังคารประมาณนี้นะคะ ขอให้คุณยายสุขภาพแข็งแรงนะคะ เป็นกำลังใจให้อุ๋งอวงไปนานๆ แล้วก็คุณยายให้อีก1,000คะแนนไปซื้อ กระดาษนะคะ กับสีไว้วาดรูปให้ลูกสาวนะคะ ไม่ใช่ค่ะขอโทษค่ะ ไม่ใช่ไว้วาดรูปให้ลูกสาว ไว้ให้ลูกสาววาดรูปเนาะค่ะคุณพ่อคุณแม่ค่ะ ขอบพระคุณคุณยายมากๆเลยนะคะ ที่เป็น ผู้สนับสนุน อยู่เบื้องหลังของลูกนางในทุก ๆ อย่างเลยนะคะ ลูกนางเนี่ยเขาวาดรูปเป็นเนี่ยก็เพราะคุณยายเลยนะคะแม่ๆเพราะว่าตอนนั้นอ่ะตอนที่เราหัดลูกวาดรูปอ่ะตอนนั้นเรายังไม่ได้อยู่ในโครงการนะคะ ยังไม่มีใครอุปถัมภ์เราเนาะในตอนนั้นนะคะ ก็น้องนิกาตะอ้วนก็ไม่ได้มีคะแนนเยอะพอที่จะแบบว่า ซื้อสีซื้อกระดาษซื้ออะไรมาให้ลูกเรียนก็เรียนจากอย่างที่ทุกท่านเห็นเรียนจากกระดาษลังนะคะ คุณยายทักข้อความมาเลยวันนั้นที่หนูได้ลงคลิปวิดีโอไปนะคะ คุณยายบอกว่าให้ไปซื้อสีซื้อพู่กันซื้อกระดาษมาเลยนะคะ แล้วคุณยายก็ส่ง สีเอ้ยขอโทษค่ะส่งพู่กันส่ง อะไรต่างๆ ในการวาดรูปให้น้องนางมาให้น้องนางได้เรียนรู้จนเป็นน้องมินนี่ในทุกวันนี้นะคะแม่ๆสีที่เราซื้อกระป๋องหนึ่งที่เนี่ย150 150 กว่าบาทนะคะแม่ๆแต่เราก็ซื้อเป็นแม่สีนะคะ เป็นแม่สี แล้วก็มาผสมสีเอา ก็จะ ซื้อรอบหนึ่งจะวาดรูปได้ประมาณ 4-5 แผ่นเท่านั้นเองนะคะ เพราะว่ากระดาษวาดรูปน้องช้างเนี่ยค่อนข้างที่จะใหญ่นะคะค่อนข้างที่จะใหญ่แล้วเราใช้สีเยอะนะคะแม่ๆใช้สีเยอะอย่างที่ทุกท่านเห็นเลยนะคะ ใช้สีแบบปาดไปเต็มกระดาษเลย ถ้าเราใช้สีวาดแค่ต้นไม้หรือดอกไม้เนี่ยไม่เปลืองนะแม่ๆค่ะไม่เปลืองนะคะ แต่นี่ลูกนางวาดเราก็อยากให้ผู้รับแบบว่าอุ้ยมองไปก็เห็นวิวสวยๆใส่กรอบไปก็ไม่อายใครว่าฉันได้ภาพนี้จากน้องมินนี่นะคะน้องแม่ๆเนาะอยากให้ถูกใจทั้งผู้ให้และผู้รับนะคะ ค่ะคนสวย นี่น้องพราวค่ะ สวัสดีค่ะหรือยังคะหนูไปแล้ว <laughs> มาดูพี่มิมี่นะคะ ให้น้องพราวกินส้มหลังเลิกเรียนนะคะ ช่วงนี้ก็เติมวิตามินซีให้ทั้งคนและช้างค่ะแม่ๆเพราะว่าเป็นช่วงหน้าหนาวเนาะก็จะเป็นไข้เป็นหวัดกันได้ง่าย นี่ตะอ้วนเป็นไข้หวัดมาจะ1 อาทิตย์แล้วค่ะแม่ๆยังไม่หายเลยนะคะน้องนิกก็รอแรกเหมือนกันขอภาวนาให้ซีซั่นนี้เรารอดนะคะ อ๋อจัดผลไม้แบบเต็มๆเลยคุณยายสนับสนุนให้เด็กๆนะคะ ช่วงนี้หน้าหนาวก็ราคาผลไม้ขึ้นอีกค่ะแม่ๆโอ้โห ข้าวโพดนะคะ จากที่หนูซื้อ ถุงละ120 103เนาะแม่ๆตอนนี้106 107แล้วนะคะ ก็โอ้เอาเรื่องอยู่นะคะ ในส่วนของราคาผลไม้แล้วขึ้นทุกอย่างนะแม่ๆแตงกวามันแก้วกล้วยอะไรเงี้ยขึ้นทุกอย่างเลยนะคะ ก็รู้สึกว่า โอเค แต่ถึงราคาขึ้นเราก็ป้อนลูกแบบจุใจเหมือนเดิมนะคะ นี่แม่ๆเยอะนะคะ นี่ลูกๆกินมาจาก6 นาทีแล้วยังไม่หมดเลยนะคะ พ่อแสนกินอยู่ทางนู้นนะคะ ลูกยังกินอาหารเสริมยังไม่เสร็จเลยพ่อตัดต้นกล้วยอาหารหลักให้เรียบร้อยแล้วนะคะแม่ๆ <laughs> กินผลไม้เสร็จกินต้นกล้วยต่อเลยนะคะ เนี่ย บ้านนี้กินอย่างแบบว่าจุใจมากเลยนะคะ ดาราจะหมดหรือยังลูกโอ้ใกล้แล้วค่ะแม่ๆใกล้แล้วนะคะ ใกล้แล้วใกล้แล้ว ดูพ่อแสนพ่อแสนเนี่ยตักทีละเต็มคำเลยนะแม่ๆวันนี้เนี่ยให้ผลไม้แบบจุใจเลยนะคะ เกือบครึ่งกะละมังอะค่ะแม่ๆเหลือนิดนึงก็ถึงครึ่งกะละมังนะคะ แล้วกะละมังนี้มันใหญ่มากเลยนะคะแม่ๆถ้าเทียบกับคนอะถ้าคนถือหนูกับตาอ้วนต้องยกกันคนละข้างนะคะ เพราะว่า มันหนักนะคะ มันหนักเฉพาะตัวกะละมังเนี่ย10ไม่แน่ใจตอนนั้นเคยชั่งอยู่ไม่แน่ใจว่า11หรือ12กิโลนะคะ เฉพาะกะละมังอย่างเดียวนะคะแม่ๆใหญ่หนาทนมากค่ะกะละมังนี้ ลูกสาวกินอย่างแซ่บเลย กินอิ่มกินต้นกล้วยหมดกองนี้อีกก็เดี๋ยวก็ปล่อยอืดนะคะเพราะว่าผลไม้ก็เยอะกินต้นกล้วยอีกแล้วปล่อยอืดแล้วก็กินอีกทีหนึ่งนู่นแหละค่ะรอบเย็น6 โมงเย็นนะคะอันนี้หนูถ่ายคลิปวิดีโอประมาณ4 โมงเย็นนะคะคุณพ่อคุณแม่เวลาประมาณ 16 นาฬิกานะคะขอบพระคุณคุณยายจ๋าที่สนับสนุนเมตตาให้กำลังใจครอบครัวน้องมินนี่อย่างดีโดยตลอดนะคะขอให้คุณยายสุขภาพร่างกายแข็งแรงเฮงๆปังๆรวยๆค่ะพ่อแสนหมดแล้ว7 นาที 10 วินาทีนะคะก็ พ่อจ๋าหมดแล้วค่ะน้องนางหมดตามหลังนะคะขอบพระคุณค่ะคุณยายเดี๋ยวเราไปดูน้ำโมกินกันต่อค่ะไปกันเลยค่ะ ขอบพระคุณค่ะคุณยายเนี่ยเอามาให้น้ำโมนะคะเอามาให้น้ำโมได้กินด้วยค่ะขอบพระคุณคุณยายที่เมตตาสนับสนุนให้ได้กินทั้งครอบครัวนะคะก็น้ำโมอยู่บ้านคนเดียวมาจะ2 เดือนแล้วนะคะจะ2 เดือนแล้ววันนี้วันที่เท่าไหร่ตะอ้วน
วันนี้วันที่
28 นะคะ ก็วันที่ 30 วันที่ 30 ก็จะครบ 2 เดือนที่แม่โดสีเขาไปรักษาดวงตาที่โรงพยาบาลนะคะ ถามว่าน้าโมเหงาไหมหนูก็ว่าน่าจะเหงาแหละแต่ว่าก็น่าจะเริ่มชินเพราะว่าแม่โดก็ไปรักษาดวงตาอยู่ที่โรงพยาบาลก็จะเข้า 2 เดือนแล้วเนาะแม่ๆสำหรับอาการทางสายตาของแม่โดนะคะ ก็ดีขึ้นเรื่อยๆ แต่ว่าช่วงนี้นะมันเป็นช่วงโรคระบาดมือเท้าปากคุณหมอก็เลยว่ายังไม่อนุญาตให้กลับบ้านเพราะว่ากลัว จะติดเชื้อโรคเนาะแม่ๆอยู่ที่โรงพยาบาลดีกว่าเพราะว่าแถวบ้านเราช้างหลายๆเชือกก็มีติดเชื้อโรคมือเท้าปากเยอะเหมือนกันนะคะ คุณหมอเขาก็เลยให้แม่โดะเนี่ยอยู่ที่โรงพยาบาลก่อนนะคะ ก็ยังล้างตายังดูอยู่เรื่อยๆนะคะ ด้วยความที่ช่วงนี้มันหน้าหนาว แล้วลมทุกวันเลยค่ะแม่ๆลมแรงทุกวัน เวลาลมมาแรงๆก็อาจจะมีแบบว่าเศษอะไรใดๆเนาะเศษแบบเศษเล็กเศษน้อยเศษหญ้าเศษอ้อยอะไรที่เราตัดให้เขานะคะ ก็จะเป็นจำพวกนั้นแล้วบางทีอาจจะเข้าตาขึ้นมาอีก คุณหมอก็เลยว่าเดี๋ยวให้โรคระบาดหายไปก่อนนะคะ หรือไม่ก็เบาลงกว่านี้ก่อน เพราะว่าช่วงนี้นี่หนักหน่วงมากเลย น้องช้างแทบทุกบ้านก็ต้องกักตัวอยู่บ้านนะคะ เพราะว่าออกไปไม่ได้อันตรายนะคะ มือเท้าปากก็มากับวัวกับควายค่ะแม่ๆแต่ว่ารอบนี้นี่หนักเนาะถ้าอ้วนแบบลามมาถึงช้างเลยนะคะ ปกติติดแค่กับวัวกับควายนะแม่ๆแต่ว่ารอบนี้เนี่ยโอ้โหลามมาถึงช้างเลยก็รู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะหนักขึ้นไปทุกวันนะคะ ก็ให้แม่โดอยู่ที่นู่นดีกว่านะคะ ส่วนน้าโมก็อยู่นี่ไปก่อนนะคะ อยู่นี่ไปก่อน ก็ไม่ได้ไปไหนนะคะ ไม่ได้ไปไหนก็อยู่แต่บ้านเรา ก็คอยดูเขาอยู่ตลอดค่ะแม่ๆว่าจะยังไงเนาะเพราะว่าโรคนี้บางทีมากับลมมากับอากาศก็เป็นได้นะคะ วันนี้ก็ขอบพระคุณคุณยายมากๆเลยนะคะ ที่คุณยายสนับสนุนผลไม้ให้กับครอบครัวน้องมินนี่ได้กินทั้งครอบครัวเลยค่ะ ขอให้คุณยายสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ มีความสุขในทุกๆวันเลยค่ะ
ว่าส้มตำกันอะไรเตี้ยเสียเตี้ย
เตี้ย
เออจ้ะ
<laughs> อ้วนมากนะโม
จ้าจะพอสมบูรณ์อยู่
กินอร่อยเกินอะตาอ้วน กินอร่อยเกิน กินเยอะเกิน อ้วนจะดูเตี้ยนะคะแต่อ้วนออกแซวนะโมอ้วนจะดูเตี้ย ไอ้ตรงฝั่งขวาไอ้ในกล้องจะอยู่ฝั่งซ้ายเนาะตรงนูนๆตรงขานะโมน่ะเขาเรียกว่าเป็นช่วงแผลกดทับนะคะแม่ๆเป็นก่อนที่เราจะรับเขามาดูแลแล้วนะคะ แล้วก็ได้ให้คุณหมอดูแล้วคุณหมอก็บอกว่าไม่ได้เป็นอันตราย มันก็จะไม่ปูดไปกว่านี้ มันก็จะไม่เล็กลงกว่านี้นะคะ ก็เหมือนเป็นเหมือนแผลกดทับเนาะแม่เนาะแต่ไม่ได้เป็นอันตรายนะคะอาจจะเป็นว่าแบบแต่ก่อนเขาได้นอน อาจจะเป็นที่แข็งๆหรือว่าที่มันไม่ค่อยสบายตัวค่ะ ก็เลยทำให้เกิดขึ้นได้นะคะหมดหรือยังยายจะ5 นาทีแล้วไหน แอบดูก่อน โอ้ใกล้จะหมดแล้วค่ะ <laughs> ขอบพระคุณคุณยายอีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่เมตตาเด็กๆในสวนของแม่โรสีเดี๋ยวน้องนิกไปในตัวเมืองจะรีบป้อนคุณนายเขาเลยนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบพระคุณค่ะ